สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาสอนยกของนะคะทุกคน ก็ทำง่ายๆมากเลยนะคะ อย่างแรกให้กดไปที่เมนู และ Item Edit แล้วก็ item ด้านล่างและ Prop ด้านบนนะคะ พอเราได้เสร็จ หลังจากนั้นเราก็กดมาที่โหมดตรงนี้นะคะทุกคน มันจะเป็นโหมดแบบเป็นของเนาะ เราอยากจะยกของอะไรก็กดอันนั้นมานะ ถ้าในคลิปนี้เราเสียงแหบหรือมีไอมีจาม ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าเรายังไม่หายหวัดนะคะ เราเป็นหวัด แล้วก็หลังจากนั้นพอเราได้ของที่เราเลือกมาเสร็จนะคะ ให้เราเนี่ยทำการกดให้มันแบบเล็กลงนะคะ แบบเล็กเท่าที่ตัวเองอยากได้นะคะ อยากได้ขนาดไหนก็แล้วแต่เลย เอาง่ายๆคือให้มันแบบพอดีกับมือเราอะเนาะเวลายกของ แล้วก็หลังจากนั้นพอเรากดได้ให้มันแบบเข้ารูปเสร็จก็เปลี่ยนสีได้เลยนะคะ อยากเอาสีอะไรก็แล้วแต่เลย หลังจากนั้นไปที่อีก คือเราอยากจะยกของอะไรก็ได้เลยอะแล้วแต่ หลังจากนั้นให้เรามาโหมดที่ข้างล่างนะคะ ก็คือโหมดของท่า แล้วให้กดมาที่ตรงนี้นะคะทุกคน พอเรากดมาที่ตรงนี้เสร็จ ให้เรากดมาที่ลูกศรย้อนกลับนะคะ ก็คือลูกศรตรงนี้ มันจะเป็นลูกศรย้อนกลับเนาะ กดไปเรื่อยๆนะคะ จะสังเกตว่าจะมีตัวเลขขึ้นมาอยู่นะ มีแบบตอนนี้ก็คือท่า 104 103 102 100 99 98 97 อะไรอย่างนี้ ให้เรากดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงท่าที่ 66 นะคะ กดไปเรื่อยๆเลย นี่ค่ะทุกคนเราได้ท่าที่ 66 แล้ว และก็ให้เรากดมาที่เครื่องหมายลบนะคะ มันจะเป็นเครื่องหมายตัวลบนะ ลบอะลบ ข้างๆตัวบวกเลย แล้วเราก็กดไปเรื่อยนะคะ จนกว่ามันจะแบบไอ้นี่ หลังจากนั้นเนี่ยให้มันแบบเป็นท่าแบบนี้ใช่ไหมมันก็จะยืนนิ่งๆแบบนี้เลย คือเราจะบอกว่าไม่สามารถเดินได้นะคะ แบบอยากทำละครสั้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ให้อยู่กับที่เอาง่ายๆเลยแบบพนักงานเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ก็อยากให้มันเดินได้อยู่นะ แต่คือมันเดินไม่ได้ หลังจากนั้นก็เอาของที่เราเนี่ยทำมาเมื่อกี้ไปใส่ไว้ช่องตรงกลางนะคะ ไอ้ตรงให้มันพอดีกับมือที่เราไอ้นี่ไว้นะคะทุกคน เห็นไหมก็จะได้แบบถือของประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้ใหญ่ไปประมาณนี้ ถ้าแบบไม่อยากถือกล่องอย่างเดียวแบบอยากถือต้นไม้ถืออะไรอย่างอื่นด้วย เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูนะว่าทำยังไง กดอันไหนก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนท่ามากลับเป็นเหมือนเดิมคือ ถ้าสมมติว่าเราเลือกของเนี่ย แล้วเราไปกดผิดใช่ไหมแบบเลือกของแล้วเรากดผิดแล้วเราไปกดกากบาทออกเนี่ย มันจะทำให้ท่าของเราเนี่ยหายนะคะ ก็พยายามอย่าไปกดผิดนะคะ ทุกคนไม่งั้นกดผิดก็ชีวิตเปลี่ยนเลย คือเราก็ต้องเริ่มท่าใหม่หมดนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราเลือกของก่อน เราจะเอาเป็นแบบกระถางต้นไม้อันนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ขยายให้มันเล็กลงก็ได้อะ เล็กลงนะคะ แล้วก็ไปติดไว้กับบนกล่องแบบนี้ ทำแบบเหมือนแบบยกของสองชิ้นแบบสองชิ้นอะไรอย่างนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวทำท่าเมื่อกี้ก่อน ให้ท่ามันกลับคืนมาแป๊บ คือเมื่อกี้มันก็อย่างที่ว่าเอา ต้องกดแบบอย่าไปช้าเกินไปนะคะ ไม่งั้นท่ามันจะอันนี้ พอเราได้เสร็จ เราก็ไปวางไว้แบบเมื่อกี้เลย ไปใส่ไว้ในล็อกของมือนะคะ ทุกคน ยังไงเอ่ย ถ้ามันเบี้ยวหรืออะไรก็พยายามกดให้มันเอาง่ายคือแบบให้มันเหมือนท่ามือแบบถือของแบบสมจริงอ่ะ ไอเห็นไหมแบบนี้ เราก็ไปวางไว้เลยค่ะ โอ้ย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 มันโดน มันโดน คือก็ต้องใช้ความพยายามและอดทนนิดนึงนะคะ ทำง่ายนะ แต่ว่าแบบมันต้องแบบเก็บรายละเอียดให้มันเหมือนจริงหน่อยนิดนึง แล้วก็เอาต้นไม้ลอยเลย ดูจากมุมข้างบนนี้นึกว่าต้นไม้แบบมันพอดีนะ แต่พอมาดูอีกทีนึงคือต้นไม้ลอยไปเลย ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะคะก็แบบเหมือนท่าถือของอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน เป็นแบบประมาณนี้นะคะ ถือของ แต่ดูทำหน้าดีตาตีเลย เป็นประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับการถือของก็คือยังเดินไม่ได้นะ ถ้าสมมติว่าแบบเดินแล้วเนี่ยมันจะทำให้แบบเขาเรียกว่าไงดีมันเดินไม่ได้เนาะ เพราะว่าเรากดให้มันแบบต้องอยู่นิ่งๆไว้ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ในคลิปหน้าอยากให้สอนอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลย คลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ